ครับ สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกที่ เคารพและน่ารักนะครับ ทุกๆท่านนะครับ ทั้งสมาชิกเก่าและสมาชิกใหม่นะครับ FC ทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้นะครับ ผมแอดกุ้งขออนุญาตมาสรุปเลขล่างนะครับ ใน มีนะครับมี FC สมาชิกนะครับเรานะครับสายตรงเข้ามานะครับกับผมนะฮะว่า ให้แอดกุ้งเนี่ยสรุปเลขล่าง หน่อยนะครับ จะดูว่า เลขเนี่ยผมเหมือนกับ แอดท่านอื่นไหมนะครับแอดท่านอื่นไหมนะครับ นะฮะแล้วก็จะไปชนกับแอดดัง ๆ หรือเปล่านะครับนะฮะก็ ผม ลงมาให้ แล้วนะครับนี่นะฮะในชุดสรุปล่างนะครับ ผมจะอธิบาย แบบนี้นะครับแบบนี้นะครับอธิบายให้สมาชิก FC ฟังแบบนี้นะครับ ในส่วนของสรุปล่างงวดที่ 16 มิถุนายน 2564 นะครับแอดกุ้งให้ นะครับให้วิ่งล่างนะครับคือ 8 กับ 0 นะครับ 8 0 นะครับ 8 0 วิ่ง 8 วิ่ง 0 นะครับ ให้หนัก 0 60%นะครับหนัก 8 40%นะครับหรือนะครับหรือ สมาชิก FC จะหนักตัวใดตัวหนึ่งเลยก็ได้นะครับนะฮะ แต่ผมเองผมชอบ0นะครับอย่างที่ผมทำมาไปในคลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมดึงเด่นนะครับศูนย์เด่นที่สุดนะครับศูนย์เด่นที่สุดนะฮะ นะฮะตัว8จะตัว8ตัว5ตัว6จะเป็นตัวรองนะครับ ผมให้วิ่ง 8 วิ่ง0นะครับถ้านะครับเอาในกรณีที่ 8 มานะครับ8 มานะครับ ผมจะมองไปถึง 80 นะครับ 83 86 นะครับ 80 83 86 นะฮะนะครับ ถ้า 8 มานะครับนะฮะ นะครับ ถ้า 8 มานะครับ ใจผมเองนะครับ ผมก็ชอบอยู่ 2 เลขนะครับ ในส่วนของเลขถ้าเป็น 8 มานะครับ ผมชอบ 80 และ 86 นะครับ นะฮะแต่ก็ผมจับให้คือเลขเด่นหมดนะครับ ถามว่าผมชอบหมดไหมเนี่ยผมชอบทั้งหมดเลยแหละฮะเนี่ยที่ผมทำให้นะครับ คือผมทำด้วยขึ้นจากสูตรที่ผมคิดขึ้นมาด้วยนะครับ ที่ผมทำด้วยนะฮะแล้วก็ในสูตรของในส่วนของ วิจารณญาณในการ ดูเลขของผมเองนะครับ อาจจะประสบการณ์น้อยหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับ ก็อย่าว่ากันนะครับ ขอ FC แฟนคลับอย่าว่าผมเลยนะครับ ผมก็ทำเต็มที่ของผมแล้วนะครับ ผมจะพยายามทำเต็มที่และต้องดีที่สุดนะครับ ผมก็จะพยายามทำตามที่คอนเซปต์ผมตั้งไว้นะครับ นะฮะงวดที่แล้วผมให้วิ่ง 5 เข้านะครับงวดนี้ผมให้วิ่ง 8 วิ่ง 0 นะครับ ผมมองว่าเลข 8 เนี่ยอาจจะมาเพราะว่า 8 ก็ค่อนข้างที่จะเด่นนะครับ แล้วก็ในส่วนของ 0นะครับ0นะฮะ0ก็เด่นมากๆนะครับผมแบ่งแบบนี้เลยนะครับถ้าสมาชิกท่านใดนะครับอย่างที่ผมบอกจะหนัก อยากจะหนักตัวใดตัวหนึ่งถามว่าถ้าเป็นแอดกุ้งจะ หนักตัวไหนผมหนักเลข0นะครับผมหนัก0เลยนะฮะ นะครับอันนี้ผมแบ่งครึ่งๆนะครับผมแบ่งครึ่งๆเผื่ออะไรรู้ไหมครับเผื่อมาด้วยกันนะครับเนี่ย ถ้ามาด้วยกันมันก็ 100% เต็มอยู่แล้วนะครับ นะฮะ ทีนี้เรามาดูในส่วนของถ้า8มานะครับผมให้มอง80 83 86นะครับ80 83 86นะฮะ นะครับ80คือ0เด่นสุด83คือชนกำลังวันนะครับ86คือ ชนกำลังวันเหมือนกันนะครับนะฮะถ้าจะมานะครับในส่วนของเลข8นะฮะ ในส่วนของเลข หลักศูนย์นะครับหลักศูนย์อันนี้มันไม่เยอะนะครับผมกลับให้นะครับ03 30 05 50 06 60ผมกลับให้เลยนะครับ นะฮะแต่ถ้าจะผมเน้นนะครับผมจะเน้นศูนย์หลักหน่วยนะครับย้ำนะครับผมเน้นศูนย์หลักหน่วยนะฮะ นะครับแต่ถ้าท่านใดไม่ชอบนะครับ มีแนวคิดที่ศูนย์หลักสิบก็ได้ครับไม่ว่ากันนะครับแต่ผม สำหรับผมเองนั้นผมชอบศูนย์หลักหน่วยนะครับ นะฮะเหมือนกับงวดที่แล้วนะครับสูตร นะครับอ้างอิงที่สูตรนะครับสูตรไปอยู่ที่5หลักสิบนะครับ นะฮะ แต่ผมมองแล้วผมว่า5มาหลักหน่วยนะครับมาจริงๆครับก็ขอให้มาจริงๆอีกนะครับในส่วนของ เลขศูนย์นะครับขอให้มาและขอให้มาในหลักหน่วยนะครับ ถ้ามาหลักหน่วย น่าจะไม่หลุดเลขนี้นะครับ เนี่ยฮะไม่น่าจะหลุดเลขนี้นะครับ นะฮะ ก็ ถามว่าตอนนี้นะครับผมลองซาวเช็คดูนะครับเลขดับของทุกสำนักมาตอนนี้นะครับดับหมดแล้วนะครับ นะฮะดับหมดแล้วนะฮะ ดับ1ดับ2ดับ3ดับ4ดับ5ดับ6ดับ7ดับ8ดับ9นะครับ ตัวที่นะครับไม่มีดับเลยนั่นคือเลขนี้ครับ ที่ไม่ติดดับอะไรเลยนะครับ นะที่ไม่ติดดับเลยคือเลข0นะฮะเลข0ฉะนั้นผมถึงให้ วิ่ง0มากกว่าวิ่ง 0% มากกว่า8นะครับ เอา 100% ก็ได้นะครับ เอา 100% ก็ได้นะครับนะฮะถ้าใครอยากวิ่ง 100% ก็วิ่งได้นะครับนะฮะอันนี้ผมทำให้เป็นกลางๆนะครับแล้วก็ในส่วนของ เลขหลักนะครับเลขหลักอย่างที่ผมบอกเลข3ชนกำลังวันนะครับ เลข6ชนกำลังวันเลข5เข้าสูตรนะครับเข้าตามสูตรของผมนะครับ ทีนี้ในส่วนของเลข8นะครับส่วนเลข8ผมยังไม่เขียนไว้นะครับผมจะเขียนณตอนนี้นะครับณตอนนี้นะครับ นะฮะสมาชิก FC ดูนะครับผมจะให้เลขนี้อีกหนึ่งเลขนะครับ ในส่วนของเลข8นะครับ นี่ครับ ผมไม่ได้เพิ่งเสริมนะครับผมจะเอามาเขียนแล้ว ผมจะบอกสมาชิกว่านะครับ เลข4นะครับเลข4ตัวนี้นะครับ ผมเอามาจับไว้เป็นตัวกันนะครับ กับเลข0เลข4ตัวนี้ผมจับมาเป็น เข้าชุดกับชุดเลข8นะครับ เพราะอะไรนะครับ นะฮะเพราะอะไรนะครับ ผมเคยให้สมาชิกดูนะครับ สักครู่นะครับสมาชิกผมหาเอกสารแป๊บหนึ่งนะครับ หายไปไหนเอ่ย ผมจะให้ดูนะครับมันเป็นที่ผมทำเด่นกำลังวันไว้นะครับผมทำเด่นกำลังวันไว้นะครับ หาไม่เจอแล้วนะครับ อ๋อเจอแล้วฮะ นี่ครับ เด่นกำลังวันนะครับ นี่ฮะ4เด่นที่สุดเลยนะครับ ที่เหลือ2 2 2หมดเลยมีนะครับมี2เนี่ยมี3แต้มนะครับ4 5แต้มนะครับ นะฮะ นี่ครับ กำลังวัดเนี่ยครับตัวนี้นะครับเข้าในส่วนของงวดที่แล้วนะครับ นะฮะ ผมทำแบบนี้นะครับ เอากำลังวันมาชนนะครับก็ไปเข้าใน ชุดตัดชุดคำนวณไม่เข้านะครับไปเข้าของชุด10ชุดกำลังวันนะครับ10ชุดกำลังวัน45นะครับ45นะฮะผมเคยเอาให้ดูแล้วนะครับนะฮะผมเลยงวดนี้นะครับผมเลยไม่ทิ้ง4นะครับ ทั้งที่นะครับ4เนี่ย ติดดับผมเองนะครับ ติดดับในส่วนของดับ30ปีนะครับดับ30ปีนะฮะ ก็ถ้าใครติดตามผลงานอยู่จะรู้นะครับว่าดับ ชุดนี้เดินดีนะครับเดินดีนะครับถ้าดับหลุดนะครับโอกาสที่จะมา40นะครับกับ84ก็ค่อนข้างที่จะสูงนะครับค่อนข้างที่จะสูงนะฮะนะครับฉะนั้นผมเลย ลงไว้นะครับลงไว้84ให้สมาชิกดูนะครับ แล้วก็ตัวกันนี่40นะครับตัวกัน40ฉะนั้นถ้าหลัก8มา กับอะไรก็ได้นะครับนะฮะหลัก8มากับอะไรก็ได้นะครับเราวิ่งแล้วนะครับเราวิ่ง8ก็8เข้าอยู่ดีนะครับ0มากับอะไรก็ได้ครับในเลขนี้นะครับเราวิ่ง0ไปแล้วก็เข้าอยู่ดีนะครับนะฮะฉะนั้นในสรุปล่างงวดวันที่16มิถุนายน2564นี้นะครับผม เน้น วิ่งไปที่เลข0นะครับวิ่ง0ลอง8นะครับวิ่ง0ลอง8นะวิ่งล่างนะครับ วิ่งล่างนะฮะแล้วในส่วนของเลข ถ้า เลข0นะครับถ้าเลข0มานะครับผมให้เน้น0 5 50และ35นะครับ จริงๆอะถามว่าเน้นทุกตัวไหมผมเน้นทุกตัวแล้วเนี่ย ผมเน้นให้ทุกตัวเลยก็ได้ครับเนี่ย3ชุดนี้นะครับผมถึงบอกว่าลูดได้ลูดนะครับ มีกำลังลูดได้ลูดเลยนะครับ0นะฮะ0ล่างนะครับ0ล่างนะครับผมไม่การันตี 100% นะฮะแต่ว่าความรู้สึกกับ สูตรที่ผมทำมามันเป็นอย่างนั้นนะครับผมก็ไม่ทราบ เหมือนกันนะครับว่ากองฉลากจะออกเลขอะไรมาเราก็อยากจะออก ผมเองผมก็อยากจะเอาให้ออกเลขที่ผมทำนะครับและท่านอื่นก็อยากจะให้ออกเลขที่ท่านทำนะครับ นะฮะฉะนั้น ไม่ชอบไม่เป็นไรนะครับ ชุดนี้ติดไว้นะครับติดไว้นะฮะ นะครับติดไว้นะครับ พอดีมันไปชนเลขดังเยอะนะครับคนตามเลขดังกันเยอะนะครับก็ หวังว่า ถ้าใครนะครับถ้าใครตามนะครับ ถ้าใครตามนะฮะถ้าใครจะตามผมรบกวนนะครับผมรบกวนนะครับ แสดงตนเองนะครับอย่างน้อยทักทายมาในคอมเมนต์ก็ได้นะครับถ้าใครชอบเลขชุดนี้นะครับนะฮะใครชอบเลขชุดนี้นะครับสมาชิก FC ทุกท่านนะครับ ขอให้ลงคอมเมนต์ให้ผมนิดนึงนะครับผมอยาก sound check ดูนะครับว่าเลขชุดนี้นะครับจะไปได้ไหมและถ้าชอบจริงเราจะช่วยกันดันครับนะครับขอบารมีหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับบารมีหลวงพ่อดูพรหมปัญโยนะครับบารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลซึ่งเป็นครูบาอาจารย์ที่ผมเคารพที่สุดนะครับนะฮะ ขอให้ท่านมาช่วยหนุนช่วยดันเลขที่เราทำนี้ให้ออกนะครับ เพื่อให้สมาชิกได้ ปลดทุกข์นะครับปลดหนี้ปลดสินนะครับแล้วก็ ร่ำรวยกันทุกๆท่านนะครับสำหรับสรุปล่างคลิปนี้แอดกุ้งขออนุญาต ลาสมาชิก FC ไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ก่อนจากกันไปนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยเงินทองทุกเวลาร่ำรวยเงินตราทุกนาทีนะครับ สำหรับไอ้กุ้งวันนี้สวัสดีครับ